ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการประหารชีวิตเจ้าจอมผู้หนึ่ง ซึ่งมีความผิดฐานส่งเพลงยาวเชิงชู้สาวกับชายหนุ่ม อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า สตรีที่ถวายตัวเป็นนางใน ถือเป็นผู้หญิงของพระมหากษัตริย์ คดีนี้เป็นคดีใหญ่ เนื่องจากฝ่ายชายเป็นถึงบุตรชายคนโตของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติขุนนางผู้ใหญ่ เจ้าจอมที่ว่านั้นคือเจ้าจอมอิ่ม เจ้าจอมอิ่มเป็นธิดาของพระยามหาเทพ ต่อมาได้เข้ารับราชการฝ่ายใน ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เหตุเกิดจากมีผู้ทำหนังสือร้องเรียน ทำเรื่องราวยื่นต่อเจ้าพระยาธรรมาเสนาบดีวัง ว่าพระสุริยภักดี รักใคร่กับเจ้าจอมอิ่มในรัชกาลที่สาม ในสมัยรัชกาลที่สามนั้น มีขุนนางพี่น้องตระกูลบุญนาคสองท่าน ที่รับใช้ใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว คือเจ้าพระยาพระคลังหรือดิศบุญนาค ผู้พี่ ต่อมาในรัชกาลที่สี่เป็นที่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ บิดาของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาค หรือที่ออกนามกันทั่วไปว่าสมเด็จเจ้าพระยาองค์ใหญ่ แห่งสกุลบุญนาค และพระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษาผู้น้อง เป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ หรือที่ออกนามกันทั่วไปว่า สมเด็จเจ้าพระยาองค์น้อย ซึ่งพระสุริยภักดีผู้นี้เป็นบุตรชายคนโตของพระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษาทัตบุญนาค พระสุริยภักดีไม่ใช่ผู้ชายตัวเปล่า แต่สมรสแล้วกับศรีธิดาพระยาอุทัยธรรม มีบุตรธิดาสามคน นอกจากนี้ยังมีบุตรธิดากับภรรยาอื่นอีกถึงสิบเอ็ดคน อายุตอนที่เกิดเรื่องอื้อฉาวนี้ขึ้นก็คือ ยี่สิบเจ็ด ปี คนที่กล่าวโทษคุณพระสุริยภักดีก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นทาสของตัวเองชื่อไอ้พลายกับอีซับ เรื่องที่ฟ้องร้องก็คือ คุณพระสุริยภักดีกับเจ้าจอมอิ่ม ติดต่อให้ข้าวของกันด้วยใจปฏิพัทธ์ฉันชู้สาว ถึงขั้นเจ้าจอมอิ่มสั่งให้คนมาบอกกับคุณพระสุริยภักดี ว่าจะลาออกจากการเป็นเจ้าจอม กลับมาอยู่บ้านพ่อแม่เสียชั่วคราวก่อน แล้วจึงให้คุณพระสุริยภักดีส่งผู้ใหญ่ไปสู่ขอ